สวัสดีครับ พบอีกครั้งนะครับกับช่องมาวริกโคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการดูแลปลาในหน้าหนาวนะครับ ก็เมื่อวันไม่กี่วันก่อนในช่วงต้นธันวาเนี่ยเรามีอากาศเย็นมากนะครับ ถึง 19 องศาที่กรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดผมเข้าใจว่าเย็นกว่านี้นะครับ ผมก็เลยออกไปวัด อุณหภูมิน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำเนี่ยลดลงเรื่อยๆครับ ถ้าดูจากในภาพนะครับ สุดท้ายเนี่ยไปจบที่ 22.8 นะครับ สิ่งนี้มันทำให้เกิดผลกระทบกับบ่อปลาเรานะครับ ถ้าน้ำไม่ลึกพอเนี่ย ปลาจะมีปัญหานะครับ เนื่องจากปลาเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ การเผาผลาญอะไรเขาก็จะมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องช่วยนะครับ ก็คือเรื่องของออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนเนี่ยอาจจะต้องมีการเปิดออกบาร์เพิ่มนะครับ หรือไม่ก็ต้อง มีการ ใส่ตัว <coughs> ออกซิเจนในบ่อช่องกรองเพิ่มนะครับ ถ้ามีปั๊มลมนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราอาจจะต้องทำการลดอาหารนะครับ ลดจากที่เราเคยให้ถี่ๆนะครับ อาจจะเหลือแค่1วันต่อมื้อนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ให้ปลาเนี่ยกินแค่1วันต่อมื้อ บางวันก็ไม่กินนะครับ ช่วงหน้าหนาวปลาไม่ตายนะครับ คือถ้าบางคนกลัวว่าปลาตายก็ไม่ต้องห่วงนะครับ และสังเกตนะครับ บ่ออาหารผมตอนนี้ ผมมีถังอาหารที่ใส่หวีดเจิมนะครับ แล้วก็อาหารปลาปกติ ไอตัวที่มันสีขาวๆเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวหวีดเจิมนะครับ ซึ่งทำให้ ปลาเนี่ยไม่ต้องรับภาระในการย่อยมากนะครับ แล้วก็ถ้าบางคนทำได้ก็อาจจะต้องคลุกวิตามินเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นวิตามินซีซึ่งมีขายทั่วไปนะครับ วิตามินซีสำหรับบ่อปลาเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่ออกซิเจนเนี่ยละลายน้ำได้น้อยนะครับ อาจจะต้องมีการ เปิดออกซิเจนนะครับ ถ้ากลัวว่าจะเปลืองไฟหรืออะไรก็เปิดช่วงกลางคืนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยนะครับ แล้วก็ถ้า เพื่อนๆอยากจะเตรียมตัวก็แนะนำให้เปลี่ยนน้ำนะครับ ประมาณ 30% นะครับ ทุกวีคนะครับ หรือการล้นน้ำนะครับ ก็ถ้าทำได้ก็ทำนะครับ แต่ช่วงก่อนหน้าหนาวมาก็อยากจะให้ล้างกรองนะครับ เพื่อจะได้เป็นการเคลียร์ภาระในกรองนะครับ ซึ่งพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้มันจะ ย่อยสลายของได้ช้านะครับในช่วงหน้าหนาว ดังนั้นเนี่ยเราช่วยบ่อกรองด้วย และเป็นการช่วยปลาด้วยนะครับ ก็สรุปสั้นๆนะครับ การเลี้ยงปลาในหน้าหนาวนะครับ ถ้าบ่อปลาของเพื่อนๆไม่ลึกนะครับ แปลว่าอุณหภูมิของน้ำก็จะสวิงขึ้นลงเร็วมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ ดังนั้นการช่วยเขาก็คือการงดอาหารหรือลดอาหารนะครับ มันจะทำให้ปลาได้นำพลังงานในการย่อยเนี่ยไปเป็นพลังงานในการทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ เพื่อต่อสู้กับอุณหภูมิข้างนอกนะครับ แล้วก็เชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆที่จะมาทำลายเขานะครับ แล้วก็การลดอาหารเนี่ยมันจะทำให้ของเสียที่เกิดขึ้นในระบบน้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำให้ปลาเป็นโรคก็จะเกิดน้อยลงนะครับ และการที่เราช่วยล้นน้ำล้างกรอง นะครับ ก็จะเป็นการช่วยปลาในอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงปลาอย่างมีความสุขนะครับ จริงๆปลาคาร์ฟก็ไม่ได้จุกจิกอะไรมาก ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ มีคอมเมนต์อะไรก็เขียนมาได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามช่อง Maverick Koi ครับ สวัสดีครับ